สวัสดีช่วง 5 โมงเย็นครับ วันนี้มาที่บ้านโนนโพ มาดูควายงามของพ่อหอยครับ เช่นเคย คอกนี้เป็นคอกที่มาตรฐานสุดแล้ว ในแถบนี้ผมว่านะ นี่เป็นลูกเจ้าไม้ ตัวนี้เป็นลูกหยกจูเนียร์ สายเดินประกวดมาแล้วตัวนี้ชนะ ได้ที่หนึ่งนะ ไม่รู้ถ้วยอะไร ไม่มั่นใจ แต่ได้ที่หนึ่งมาแล้วตัวนี้ เป็นแม่ของเขานะครับ ใครที่อยากได้ควายสวยๆก็มาดูที่บ้านนนโพนะ นู่นตัวนู้นครับที่เขาว่าจะเปิดแบ่ง แม่นะพ่อ ลูกบิ๊กเบิร์ดนู่นนะครับ ตัวนู้นเลยบิ๊กเบิร์ดอ่างหนา สวย อยากได้ก็มาต่อรองที่หน้าคอกครับ ไม่รู้ว่าแกจะแบ่งเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ก็โทรมาที่เบอร์ 0619753715 ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่คอกของแก นี่แม่ของมัน นี่น่าจะท้อง ท้องตัวไหนพอเนี่ยฮะ ท้อง
เทอร์โบ
อ๋อ ลูกเทอร์โบ ของพระเอกศรีจันทร์วีสี เลี้ยงควายแบบบ้านๆเลย สวยๆทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ลูกไม้ สวยมากเลย สีนวล อยากได้ก็มาดูเด้อ ใครที่อยากได้นะครับ ควายสวยๆ มาดูที่บ้านโนนโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับ